สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับแผงจรพระเครื่องนะพี่ท่านในชุดรอบแอบมานะพี่ท่านในช่วงเที่ยงของเรานะครับจับคู่300 บาทครับพี่องค์เดียว200จับคู่300นะครับ ในชุดนี้นะครับต้องใช้ว่าหน้าพระต้องใช้ว่าสวยนะครับนะหน้าพระสวยๆเลยนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางใครต่อขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่ โทรเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอ <coughs> นะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันพี่แนว รายการแรก รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับปืนแตก ดูง่ายและได้เดิมครับพี่นะนี่คือปืนแตกฟอร์มร่ำนะฟอร์มพระร่ำครับพี่นะเป็นพระยอดนิยมนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็น รุ่นปืนแตก ปืนแตกได้เดิมนี่พี่นะครับเอาไปคู่ละ300 บาท นะครับพี่จ๋าปืนแตกนะปืนแตกเอาไปคู่ละ300นะครับเราก็องค์นี้พี่นะครับเขาเรียกว่าใบตำลึง นะครับกูวัดลาดบูรณะครับพี่นะครับใบตำลึงนะอันนี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับออกคราบประหลอดนะครับอาจจะมีคราบดินประติดอยู่บ้างนะครับนะครับอาจจะมี ติดแบบประปรายนะครับเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับองค์ละ2คู่ละ3นะครับ องค์นี้เป็นแผ่นปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมมาช่องแคนะครับคมกริบเลยพี่เส้นสายรายยันนะครับอันนี้คือต้องพูดได้ว่าความคมชัดลึกนะครับเส้นสายรายยันคมชัดลึก นะครับคมชัดลึกด้านหลังครับพี่ ในพี่22 มีนานะครับปี12สวยเดิมธรรมชาตินะครับพี่จ๋าสวยเดิมธรรมชาติเอาไป200คู่ละ300 บาทแต่จิรดา นี่เนื้อสวยครับพี่แนวเนื้อสวยได้เดิมแนวได้สวยได้เดิมได้หูพี่ดูทองดิ แห้งแก๊ก แนวพี่จ๋าดูทองดิแห้งแก๊ก คู่ละ300 บาทนะครับ องค์นี้เป็นจอบนะครับก็เป็นของหลวงพ่อไปไม่ใช่จอบหรอกเป็นรูปหล่อเสมา หลวงพ่อไปวัดกำแพงพี่ สวยเดิมธรรมชาติ หลวงพ่อไปวัดกำแพง คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อแช่มแนววิทยาเหรียญหลวงพ่อแช่ม ปี15แนวพ่อแช่มวัดดอนยายหอม แนวหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม เอาคู่ละ300 บาทนะครับกรุวัดกระจายพี่ นะครับดูดิรอยตัดเนี่ย นะครับด้านในใจกลางดำเลยเนี่ยรอยตัดอันนี้น่าจะอยู่ริมสุดพี่นะอันนี้น่าจะอยู่ริมเนี่ยแล้วฟอร์มพระล่ำสวยครับฟอร์มพระล่ำสวยดูง่ายเอาไปคู่ละ300นะจัดแบบจับคู่เลย แนวพี่จัดแบบจับคู่เลยพี่ไปคู่ละ300 บาทนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อทองมาแนวพี่จ๋าเป็นเหรียญ รูปไข่หลวงพ่อทองมานะครับเหรียญรูปไข่ก็หลวงพ่อทองมาถาวโร นะครับเอาไป คู่ละ300 บาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นชินราชนะพี่นะพิมพ์เล็กวัดท่าเรือนะครับอันนี้จะเป็นวัดท่าเรือครับพี่ นะเชียราช ดูดิอันนี้ท่าเรือเนื้อสวยเลยนะครับเนื้อสวยเนื้อเดิม ท่าเรือเอาคู่ละ300 บาทนะครับคู่300แล้วก็อันนี้จะเป็นนางครับพี่นะครับนางพญาพิษณุโลก ก็ขออนุญาตใช้คำว่ากรอบเดิมนะครับขออนุญาตใช้คำนี้ด้วยนะกรอบเดิม นางพญาพิษณุโลก คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับหลังหนังสือ สำหรับองค์นี้นะครับพี่จ๋าสำหรับองค์นี้พี่นะหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับอันนี้ได้เดิมนะครับได้เดิมได้ดูง่ายนะพี่นะได้เดิมได้ดูง่ายได้สบายตานะครับหลังหนังสือคือเขาเรียกอะไรอันนี้ยังอยู่เดิมๆอยู่เลย ไอเขาเรียกว่าอะไรนะหลังหนังสือนะเทียนเนี่ยเทียนเนี่ย ยังติดเดิมๆเลยพี่ ดูเส้นแฉกรัศมีดิ นะครับยังพอส่องเห็นอยู่ผิวออกม่วง นะครับผิวออกม่วงเลยนะเอา คู่ละ300 บาทนะครับเอาองค์นี้น่าจะเป็น จริงๆองค์นี้น่าจะเป็นของ พินัยกรรม นะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านที่พี่นะโรยเม็ดแร่ด้านหลัง เป็นพินัยกรรมนะครับอันนี้ได้สวยดี ฟอร์มธรรมชาตินะพินัยกรรม เอาคู่ละ300นะพินัยกรรมแล้วก็หล่อโบราณครับพี่สำหรับองค์นี้จะเป็นหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะ โหคาบเดิมพี่ แล้วคาบเดิมคาบธรรมชาติ หล่อรุ่นแรกคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็มเหสวน นะครับมเหสวนอันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าเนื้อชิ้นแบบดูเนื้อแล้วกันพี่ ดูเนื้อดูคาบ เห็นไหมพี่ดูเนื้อดูคาบดิเนื้อชิ้นนะ โอ้ชิ้นเดิมชิ้นสวยพี่ เห็นไหม เอาไปคู่ละ300 บาทนะครับมเหสวนครับพี่สุพรรณบุรีคู่ละ300แล้วก็เต่า นะครับอันนี้จะเป็นเต่าเขาเรียกเต่ารวมพุทธคุณ วัดไร่ วัดไทรทองนะพี่นะพัฒนานะพี่นะรวมพุทธคุณหน้ากากทองนะ นะครับรวมพุทธคุณเอาไปคู่ละ300 บาท นะครับ เบาๆเบาๆพี่คู่ละ300เหรียญหลวงพ่อแดง นะครับพี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อิฐนะครับนี่ดูดิแดงเดิมแดงหุ่นสวยๆเลยพี่แนวหลวงพ่อแดงนะได้เดิมได้สวยเลยพี่ เอาไปคู่ละ300 บาท นะครับ นี่พี่เห็นไหมจอเดิมนะครับจอเดิมจอธรรมชาติคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่ นะนี่ก็เหรียญหลวงพ่อแดง นะเป็นไข่เล็กนะมีรูปไข่เล็ก หลวงพ่อแดงวัดเขาไม่ได้อิฐนะครับก็เอาไปคู่ละ300เหมือนกัน คือราคาแบบเป็นราคาที่น่าศึกษาและน่าสะสมนะ เอาไปคู่ละ300 บาทนะครับ องค์นี้เป็นขุนแผนนะครับเป็นขุนแผนไข่ผาซี่ นะครับพี่ๆขุนแผนไข่ผาซี่ครับพี่ เนี่ยไข่ผาซีกนะของสุพรรณบุรีนะครับอันนี้ผมเพิ่งได้มานะได้สวยได้เดิมด้วย เอา คู่ละ300 บาทนะครับพระชัยนะครับองค์นี้จะเป็นพระชัยของ พรหมสอนรอดนะครับหลวงพ่อพรหมสอนรอด เนี่ย หลวงพ่อพรหมสอนรอดพี่ดูก้นเนี่ย คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นโคนสมอ นะครับเป็นพระพิมพ์โคนสมอครับพี่ ได้สวย นะครับพี่จ๋าได้สวยได้โดดเด่น และได้ความเป็นธรรมชาติ เห็นไหม ได้สวยได้โดดเด่นและได้ความเป็นธรรมชาติ เนี่ย เอาไปคู่ละ300 บาทนะครับโคนสมอหลวงพ่ออีนะครับอันนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงพ่ออี อุปราชาอีวัดสัตหีบนะครับพี่ๆเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญที่ยอดนิยมนะ2473คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อหลวงปู่คำพันธ์นะครับหลวงปู่คำพันธ์เหรียญนั่งพาน นะครับเหรียญนั่งพานเนี่ยพี่ นะครับหลวงปู่คำพันธ์เอา คู่ละ300นะครับอุปคุตเนื้อชิน นะครับพี่จ๋าอุปคุตนะพี่นะเป็นเนื้อชิน เนื้อสวยดิ เนื้อสวยเนื้อธรรมชาติเจ้าพี่นะครับเนื้อแบบนี้ไม่ได้พบเจอทั่วๆไปนะ สำหรับอุปคุตที่เป็นรูปหอยขมแล้วก็จะมีเศียรท่านโผล่ขึ้นมาเนี่ย คู่ละ300 บาทนะครับลูกอมเก่า ขออนุญาตใช้คำนี้นะ ลูกอมเก่า เก่ามากนะไม่ใช่เก่าธรรมดานะเก่ามาก เอาไป คู่ละ300นะครับแล้วก็เหรียญซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะวัดช้างให้ นะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทวด เป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญนี้เป็นรุ่นเรื่องสมณศักดิ์โอ้โหพี่จับคู่300อ่ะ นะครับนะจัดแบบจับคู่300เลยพี่เอาไปคู่ละ300 บาท นะครับคู่ละ300 บาทองค์ต่อไปนะครับนี่เลยพี่ซุ้มกอ เห็นไหม ซุ้มกอได้สวยได้เดิมซุ้มกอได้ธรรมชาตินะครับพี่จ๋าซุ้มกอนะ ซุ้มกอครับพี่ซุ้มกอคู่ละ300 บาทนะครับอันนี้คืออยู่ในกรอบเก่าเขาอยู่แล้วพี่แล้วก็หลวงพ่อโต นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงครับพี่ นับได้สวยเห็นไหมหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับรอยปาดเดิม นะครับร่องรอยการปาดเดิมๆเลยพี่นะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงลงรักปิดทอง นะครับลงรักปิดทองเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็พระร่วงนะครับพระร่วงนี้จะเป็นพิมพ์ที่แบบว่าคล้ายๆเป็นพระร่วงชีโบนะคล้ายๆชีโบสุโขทัยเลยพี่นะครับเป็นเนื้อชินครับพี่มีร่องรอยการปิดทองด้านหน้านะองค์นี้เป็นเนื้อชินเขียวนะ นะครับพี่องค์นี้เป็นเนื้อชินเขียวนะ เอาไปคู่ละ แนวคู่ละ200 บาท นะครับองค์นี้พี่นะขอคู่ละ2คู่ละ300 บาทนะครับ คู่ละ300นะครับองค์ละ2คู่ละ3แล้วก็ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อแฉ่งนะครับนะศิวลีเรียกราบหลวงพ่อแฉ่งบางพัง นี่พี่ดูตัวยันเลยโอ้โหไงร้อยด้านหลังมีร่องรอยการจานยันด้วยนะ คู่ละ300 บาทนะครับองค์ละ2คู่ละ3หลวงปู่อันนี้จะเป็นหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับเป็นเหรียญหล่อเสมา2หน้า หลวงปู่อิ่ม คู่ละ300 บาทนะครับปู่อิ่ม องค์นี้เป็นนะครับหลวงปู่ทวดทะเลซุงนะครับหลวงปู่ทวดเดี๋ยวพี่นะทะเลซุงดูดิดูเส้นขนแมวด้านหลังเนี่ย08เนี่ย คู่ละ300 บาท นะครับงบน้ำอ้อย นะครับพี่องค์นี้เป็นงบน้ำอ้อยนะของน่าจะเป็นของ กำแพงเพชรนะครับงบน้ำอ้อย คู่ละ เนี่ยเอาไปคู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็ พระอันนี้จะเป็นออกวัดอินนะครับพระศรีอริยะยืนโปรดสัตว์นะครับวัดอินครับพี่ เหรียญเดิมๆเหรียญเก่าๆพี่เหรียญมาตรฐานอะวัดอินเอาคู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็จอบ สำหรับจอบองค์นี้นะครับเป็นจอบของหลวงพ่อไปนะครับเนื้อสวยมากพี่จอบพ่อไปนะพี่ดูเนื้อด้านในก่อนนะครับเหลืองอมแดงอมน้ำตาลเลย นะครับเหลืองอมแดงอมน้ำตาลเลยพี่นี่ดูเนี่ย บอกแล้วว่าสวยแล้วเต็มธรรมชาติเนี่ย เอาไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็พระปิตาครับพี่องค์นี้จะเป็นพระปิตาศิลปานครนะพี่นะเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพระปิตาศิลปานครนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอยในการปั้น นะครับดูดอกจันด้านหลังแล้วกันพี่นะครับเลข1ไทยด้านบนโอ้โหคลาสสิกมากคือหน้าแขวนหน้าใช้อะพระแบบนี้พี่ราคาจับต้องได้200คู่ละ300 บาทนะครับอันนี้เป็นเนื้อเมฆพัด องค์นี้เนื้อดำเมฆพัดครับพี่จานเดิมนะเห็นรอยจานไหม เห็นร่องรอยการจานไหมนี่คือจานเดิมนะครับนี่คือเนื้อเมฆพัดคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญสำหรับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญของหลวงพ่อหลวงพ่อผางนะครับลมดำพี่หลวงพ่อผาง ลมดำเดิม เห็นไหมลมดำเดิมครับพี่นะหลวงพ่อผางนะ เอาคู่ละ300 บาทนะครับ นี่คู่ละ300แล้วก็อันนี้เป็นหลวงปู่ดีครับพี่พิมพ์ข้าวต้มมัด นะครับพี่จ๋านี่เป็นพิมพ์ข้าวต้มมัดนะครับหลวงปู่ดีบ้านยาง นะครับปู่ดีบ้านยางเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับปู่ดีบ้านยางแล้วก็ ปู่สุขครับพี่อันนี้เป็นแจกแม่ครัวนะครับปิดตาแจกแม่ครัวครับพี่นะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า คู่ละ300 บาทนะครับผงคุกลักแจกแม่ครัวแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้เป็นพระกิ่งนะครับซึ่งพระกิ่งองค์นี้พี่นะมียันด้านหลังตรงที่ฐานนะครับคล้ายๆคอระฆังอ่ะแต่พระแท้แน่นอนพี่นะครับไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะครับอันนี้ความรู้ผมไม่ถึงนะครับ มอบให้พี่ๆสมาชิกแล้วกันเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นของ พระวิเชียรโมลีนะครับหล่อโบราณนะพี่นะค่าเบ้าร่องรอยการหล่อนะครับก็คือว่าเม็ดผลเม็ดเดือดนะครับกระแสเนื้อสวยมากครับพี่นะครับอันนี้กำแพงเพชรนะครับเดิมๆคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญวิว นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญวิวนะครับของ จังหวัดอะไรเอ่ยนะครับที่ผมไม่เป็นนะครับเหรียญวิว เหรียญหล่อนี่เหรียญหล่อเหรียญปั๊มนี่นะครับก็ด้านหลังก็มีตัวยันแบบเนี้ย เอาไปคู่ละ300นะครับเหรียญวิวเหรียญแบบนี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับแล้วก็อุปคุตพี่อันนี้เป็นช้าง นะครับอุปคุตองค์นี้อาจจะเป็นของหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้ข้ามเหือข้ามใคร นะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้ข้ามเหือข้ามใครยังคงเดิม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเก่าจริงคู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็สมเด็จวัดระฆังครับพี่หนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่หนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับเนื้อหนึกเลย เนี่ย เนื้อหนึกแล้วโซนเนื้อมาตรฐานนะครับพี่เนื้อหนึบและโซนเนื้อมาตรฐานเอาไปคู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็ขุนแผนเถาวัลย์เลื้อยนะครับพี่จ๋าอันนี้เป็นบ้านกลางนะพิมพ์เถาวัลย์นะพี่นะเถาวัลย์เลื้อยอะใช่ไหมเนี่ยโอ้โหพี่เดิมๆเลยพี่บ้านกลางนะ ครับขุนแผนบ้านกลาง สวย นะผมชื่นชอบอยู่แล้วพี่สวยแล้วธรรมชาติอย่างเงี้ย บ้านกลาง คู่ละ300นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็น จริงๆองค์นี้เป็นพระร่วงนั่งหลังริมนะครับพระร่วงนั่งหลังริม ให้ดูดิหลังริม หลังริมเอาคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหม นะครับหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับเขากว้างหลังเรียบนะครับพี่ๆเขากว้างหลังเรียบ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคคู่ละ300 บาทนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะพี่นะครับแล้วก็องค์นี้ จริงๆอ่ะเป็นของหลวงพ่อกึ่นวัดดอนนะครับพระกิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดดอนเนี่ยพี่นะครับนี่น่าจะดูง่ายนะครับอันนี้น่าจะดูง่ายปกติอ่ะเขาจะมีแผ่นรัศมีด้านหลังกว้างๆเป็นกลมๆนะครับนะแล้วก็มีรอยจานด้านหลังตรงนี้นะครับนี่คือหลวงพ่อกึ่นวัดดอน นะครับเป็นพระกิ่งเก่าหล่อโบราณแน่นอนพี่รอยช่อเดิมๆเลย200คู่ละ300 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับสมเด็จวัดน่าจะเป็นบางขุนพรหมครับพี่นะครับลงกุชัดเจนมากนะครับคราบเนื้อคราบธรรมชาติร่องรอยต่างๆนะครับและอย่างนึงคือถ้าไม่ตายนะหมึกด้านหลังหมึกแห้งหมึกเก่า เห็นไหมหมึกแห้งหมึกเก่าหมึกธรรมชาติ เอา คู่ละ300 บาท นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ